สวีดะสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปในทุกคนนะครับผมมอนแทนใครที่ยังไม่ดูภาคก่อนหน้านี้เนี่ยให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับเพื่อความเข้าใจและจะได้สนุกไปกับหนังนะในนรกรอชำละภาคที่3เริ่มเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งทาวิทเขาเพิ่งเช็คอินที่โรงแรมแห่งนี้และกําลังจะเข้าไปที่ห้องพักแต่พอไปถึงห้องพักเนี่ยห้องพักของเขาก็มีคนอยู่ในห้องอยู่แล้วคู่รักที่อยู่ในห้องเนี่ยก็เลยบอกกับทาวิทว่าอ๋อเรากําลังจะเช็คเอาท์ออกพอดีอ่ะงั้นนายรอแป๊บหนึ่งนะ สักพักคู่รักเนี่ยก็ชวนให้ทาวิทมาดื่มด้วยกันแต่ทาวิทเนี่ยก็ปฏิเสธไปทาวิทก็บอกว่าอ๋อผมเตรียมเบียร์มาด้วยนะพวกคุณมากินเบียร์กับผมดีกว่าไหมคู่รักเนี่ยไม่รอช้ารับเบียร์จากทาวิทแล้วก็ดื่มทันทีแต่พอดื่มไปไม่นานฝ่ายหญิงเนี่ยก็สลบไปพี่โรนเนี่ยก็เลยตะโกนให้ทาวิทเข้ามาช่วยแต่ไม่นานพี่โรนเนี่ยก็สลบตามแฟนไปทาวิทมันก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเหมือนกาลังจะโทรหาใครไม่นานก็มีพวกชายชุดดําขึ้นมารับเอาตัวพี่โรนกับแฟนออกไป สรุปแล้วไอ้ทาวิทเนี่ยมันเป็นหนึ่งในสมาชิกข,ของบริษัทเชืดอนนั่นเองและฉากก็ตัดมาที่บ้านหลังหนึ่งเราจะได้เห็นสกอตกับแฟนของเขาเอมี่ทั้งสองกำลังจะแต่งงานกันแต่คาร์เตอร์เนี่ยขอพาสกอตไปปาร์ตี้สลัดสดก่อนถึงจะกลับมาแต่งงานเอมี่ก็บอกว่าอย่าพาแฟนของฉันเนี่ยไปที่บาร์โปที่ไหนละ่ะสกอตก็ตอบไปว่าผมไปตีกอล์ฟนะมันไม่มีหรอกบาร์โป้น่ะแถวนั้นน่ะอย่าห่วงเลย คาร์เตอร์ก็ตอบไปอีกว่าไม่ต้องห่วงหรอกมีสิ่งเดียวที่มันจะฟาดได้ก็คือไม้กรอบเท่านั้นแหละและทั้งสองเนี่ยก็จูบลากันสกอตก็บอกกับแฟนของเขาว่าพอถึงโรงแรมแล้วเนี่ยผมจะโทรหาคุณนะแต่พอสกอตขึ้นไปบนรถแล้วคาร์เตอร์เนี่ยมันก็กลับบอกว่าเราอะไม่ได้ไปตีกรอบหรอกนะเพื่อนเรากำลังจะไปลาสเวกัสกันเราจะไปปาร์ตี้สลัดสดที่นั่นสกอตได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ยิ้มใหญ่เลยเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมันมีแต่บาร์โป๊ดีๆเพียบและไม่นานพวกเขาก็เดินทางงไปถึสก และฉากก็ตัดมาที่บริษัทเชือ้อบริษัทนี้เนี่ยมันคนละสาขากับภาคหนึ่งกับภาค2นะครับสาขาในภาคนี้เนี่ยมันอยู่ลาสเวกัสเราจะได้เห็นคู่รักเมื่อต้นเรื่องอีกครั้งและคนที่โดนฆ่าคนแรกก็คือแฟนของพิโลนั่นเองตัดมาที่กลุ่มวัยรุ่นตอนนี้สกอตกับคาร์เตอร์เนี่ยก็ได้เจอเพื่อนอีก2คนที่นัดไว้ก็คือจัสตินกับไม้ทั้ง4คนเนี่ยก็สนุกสนานในบาร์กันใหญ่แต่ดูเหมือนจะมีผู้หญิง2คนที่กาลังฟ้องมองพวกเขาอยู่คาร์เตอร์เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยเข้าไปทักกพวกเธ โดยคนทางซ้ายเนี่ยชื่อเคนด้าอีกคนเนี่ยชื่อนิกกี้พวกเธอก็บอกหนุ่มๆไปว่าฉันมีที่ที่หนึ่งที่อยากจะพาพวกคุณไปสนุกแต่มันน่าขนลุกมากเลยนะพวกคุณจะชอบหรือเปล่าหนุ่มๆได้ยินแบบนั้นเนี่ยมีเหลือจะอดใจไหวทุกคนเนี่ยตอบตกลงทันทีทั้ง4คนเนี่ยขึ้นแท็กซี่มุ่งหน้าไปที่สถานที่ตามที่ผู้หญิง2คนนั้นบอกพอไปถึงเนี่ยมันก็มีกาดเฝ้าประตูอยู่ตอนแรกเนี่ยกาดมันก็ไม่ให้เข้า แต่พอทั้ง4ี่คนเนี่ยบอกว่าเคนด้าแนะนําให้มาที่นี่กาดมันก็เลยยอมให้เข้าไปแต่ระหว่างทางแฟนของสกอตเนี่ยก็โทรมาสกอตก็เลยให้เพื่อนๆเ,เนี่ยเดินไปก่อนเลยเอมี่เธอโทรมาเพราะว่าเป็นห่วงสกอตไหนคุณบอกว่าถึงโรงแรมแล้วคุณจะโทรมาหาไงสกอตก็ตอบไปว่าอ๋อผมออกมาข้างนอกกับเพื่อนนะ่ะเอาไว้กลับโรงแรมแล้วผมจะโทรหาใหม่นะ พอสิ้นสายสกอตต์เนี่ยก็ไม่เห็นเพื่อนๆของเขาอยู่เลยจู่ๆก็มีคนอพ้ามาคุมหัวของเขาพวกมันจับสกอตต์เนี่ยมัดใส่รถวิลแชร์แล้วก็กอกน้ำอะไรสักอย่างเนี่ยลงไปในท้องของเขาแต่สุดท้ายแล้วเรื่องทั้งหมดนั้นมันก็แค่การแกล้งเท่านั้นจากนั้นทุกคนเนี่ยก็เริ่มปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานสกอตต์เนี่ยได้คุยกับเคนด้าเธอก็ถามสกอตต์ว่าโกรธไหมที่พวกเราแกล้งนายเมื่อกี้สกอตต์เนี่ยก็โอเคเขาไม่โกรธเคนด้าเธอก็เลยชวนสกอตต์เนี่ยเข้าไปดื่มเบียร์ที่ห้อง ส่วนจัสตินก็กําลังจะได้คุยกับสาวนะแต่พอเธอเห็นว่าจัสตินเนี่ยขาเป๋เธอก็เลยเดินหนีไปเลยสักพักนิกกี้เนี่ยเธอก็เดินเข้ามาหาจัสตินแล้วก็บอกว่านี่นามบัตรฉันนะมีอะไรอะ่ะติดต่อมาได้เลยตัดมาที่สกอตกับเคียนดาทั้งสองเนี่ยกำลังดื่มแชมเปญกันเพลินและกําลังจะมีเซ็กกันแต่สกอตเนี่ยก็หยุดการกระทําทั้งหมดเอาไว้เพราะว่าเขาเนี่ยกำลังจะแต่งงานเขาไม่อยากทําทให้แฟนของเขาเนี่ยต้องเสียใจเคนดาเธอก็เข้าใจเอาละงั้นเรามานั่งคุยกันเฉยๆก็ได้ สักพักมค์กับนิกกี้เนี่ยก็เข้ามาที่ห้องเพราะว่าห้องของทั้งสองเนี่ยมันมีคนอ้วกใส่สกอตเนี่ยก็เลยยกห้องนี้ให้ไมค์กับนิกกี้ไปเลยสกอตตอนนี้เนี่ยเขาเมามากเลยขอตัวออกไปด้านนอกเพื่อสูดอากาศพอออกไปด้านนอกสกอตเนี่ยอ้วกไหลเป็นน้ําเลยนะแต่ทว่าแท็กซี่ที่มาส่งพวกเขาในตอนแรกนั้นมันก็ยังไม่ไปไหนเหมือนมันกําลังรอพวกเขาอยู่พอสกอตจะกลับเข้าไปด้านในประตูเนี่ยมันก็ดันล็อกแถมไม่มีใครมาเปิดประตูให้อีกด้วยและด้วยความเมาสกอตเนี่ยก็เลยหลับไป สกอตรู้สึกตัวทีเนี่ยก็อยู่ที่โรงแรมแล้วส่งสัยแท็กซี่เนี่ยมันมาส่งแต่เช้านี้เนี่ยเพื่อนคนนึงดันหายไปก็คือไอ้ไม้จัสตินก็เลยบอกว่าอ๋อไอ้ไม้เหรอเห็นมีคนบอกว่ามันกลับไปกับนิกกี้แล้วอะผู้หญิงคนเมื่อคืนสกอตด้วยความเป็นห่วงเพื่อนก็เลยพยายามติดต่อหาไม้แต่ติดต่อยังไงก็ติดต่อไม่ได้ตัดมาที่ไม้ตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกตัวแล้วและเขาก็อยู่ในบริษัทเชื่อเพื่อรอเวลาตายพี่ล้นก็บอกกับไม้ว่า ตายนายต้องตายแน่ๆไม้ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ถึงกับงงเลยอะไรตายใครตายงงไปหมดแล้วไม่นานพวกมันเนี่ยก็เข้ามาลากาตัวไม้ออกไปแล้วพวกมันเนี่ยก็จับไม้ล็อกที o ่เก้าอี้ห้องเชื่อในภาคนี้เนี่ยจะแตกต่างจากภาคก่อนๆน,นะครับเพราะว่ามันจะมีพวกคนรวยเนี่มานั่งดูด้วยแถมยังมีการพนันอีกประมาณว่าฆาตกรเนี่ยจะใช้อาวุธอะไรฆ่าเหยื่อแล้วเหยื่อเนี่ยก่อนที่จะตายมันจะพูดประโยคอะไรออกมาหรือเปล่าถ้าใครพนันถูกเนี่ยก็จะได้เงินไป อย่างในรูปนี้นะครับมันพนันไว้ว่าเหยื่อเนี่ยจะพูดถึงครอบครัวก่อนตายและเราก็จะได้เห็นไอ้ทาวิดอีกรอบมันเป็นรองหัวหน้าของสาขานี้นะครับและฆาตกรที่จะฆ่าไอ้ไม้เนี่ยก็ได้เข้ามาในห้องแล้วพวกคนรวยเนี่ยมันก็พนันกันนะว่าไอ้ฆาตกรเนี่ยมันต้องใช้สว่านฆ่าเหยื่อแน่ฆาตกรเนี่ยมันก็เริ่มจะเอาหน้ากากเนี่ยไปวางไว้บนหน้าของไม้แล้วก็ค่อยๆใช้ดินสอเนี่ยวาดตามรอยหน้ากากแล้วมันก็กําลังจะใช้สว่านเจาะไปที่ใบหน้าของไม้ตามรอยที่มันวาดเอาไว้ ส่วนไอ้คนรวยที่มันพนันว่าฆาตกรเนี่ยแต่ต้องใช้สว่านฆ่าแน่ๆมันก็ดีใจใหญ่เลยนะว่ามันเนี่ยจะชนะพนันแต่จู๊จูเนี่ยไอ้ไม้มันก็อ้วกออกมาฆาตกรเนี่ยมันก็เลยเปลี่ยนอาวุธไปใช้มีดผ่าตัดแทนไอ้คนรวยที่มันพนันไว้ตอนแรกเนี่ยมันก็เลยอดได้เงินเลยฆาตกรเนี่ยก็ใช้มีดกรีดตามรอยที่วาดไว้บนใบหน้าของไม้พอกรีดเสร็จมันก็ค่อยๆถลกหนังหน้าของเขาออกมาอย่างช้าๆไม้ลองอดครวญด้วยความเจ็บปวด และการแสดงเนี่ยก็ได้จบลงตัดมาที่กลุ่มวัยรุ่นตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็เป็นห่วงไม้มากๆเพราะว่าติดต่อไม้ไม่ได้เลยคาร์เตอร์ก็บอกกับเพื่อนว่าจะห่วงไปทําไมไอ้ไม้เนี่ยมันเอาตัวรอดได้อยู่แล้วดูรอบๆตัวเราสิมีแต่สาวๆเต็มไปหมดเรามาสนุกกันดีกว่านะจัสตินก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่านิกกี้เนี่ยเธอเคยให้นามบัตรเอาไว้จัสตินเลยหาทางแกะรอยจากนามบัตร จนทั้ง3เนี่ยรู้ที่อยู่ของนิกกี้และกําลังมุ่งหน้าไปหาเธอแต่พอไปถึงบ้านเนี่ยก็ดันล็อกไม่มีคนอยู่อีกต่างหากสกอตกับคาร์เตอร์เนี่ยก็เลยจะปีนหน้าต่างเข้าไปแต่พอเข้าไปได้เนี่ยก็ไม่เจอใครอยู่ดีแต่ไม่นานเจ้าของบ้านเนี่ยก็กลับมาที่นี่เคนด้าเธอก็ถามทั้งสองคนนะว่าเข้ามาทําอะไรในบ้านของฉันสกอตก็รีบอธิบายไปว่าเขามาตามหาเพื่อนของเขาเพราะว่าคนสุดท้ายที่อยู่กับเพื่อนของเขาเนี่ยก็คือเพื่อนของเธอเคนด้าเธอก็เลยตอบกลับไปว่า เพื่อนของฉันเนี่ยก็หายไปเหมือนกันหายไปเมื่อคืนเลยและฉากก็ตัดมาที่นิกกี้เธอถูกจับมาพร้อมกับไม้เมื่อคืนและตอนนี้เนี่ยพวกมันก็กำลังแต่งตัวสวยๆให้เธอเพื่อเตรียมตัวไปเชือดมันจับเธอมัดเอาไว้กับโต๊ะขนาดใหญ่แล้วมันก็บีบน้ำหวานเนี่ยใส่ไปที่ปากของเธอสิ่งที่มันจะใช้ฆ่าเธอในวันนี้ก็คือมแมลงสาบยักษ์นั่นเองฆาตกรเนี่ยมันค่อยๆเทมแมลงสาบลงบนตัวของเธอพวกมแมลงสาบเนี่ยมันก็ตามกลิ่นน้ำหวานแล้วก็ค่อยๆพากันไต่ลงไปในปาก ตัดไม่ได้กลุ่มวัยรุ่นตอนนี้พวกเขากําลังออกตามหาเพื่อนที่หายไปเคนด้าเธอก็เลยถามพวกผู้ชายว่านายแน่ใจนะว่าเพื่อนของพวกนายเนี่ยจะไม่ทําอะไรเพื่อนของฉันสกอตก็ตอบไปว่าผมรู้จักเพื่อนผมดีมันไม่ทําอะไรหรอกเคนด้าเธอก็ตอบกลับไปว่าเมืองนี้อ่ะมันทําให้ฉันรู้จักอะไรมากมายมันไม่มีใครรู้จักใครดีหรอกนะเพื่อนของนายตอนอยู่กับนายมันอาจจะดีแต่พอมาอยู่ที่นี่เนี่ยมันอาจจะเป็นคนละคนก็ได้ ตัดมาที่นิกกี้ตอนนี้เนี่ยเธอก็ได้จบชีวิตลงไปแล้วด้วยกองทัพแมลงสาบไอทาวิตเนี่ยมันก็มาถ่ายรูปของเธอไว้เหมือนมันกำลังจะทําอะไรสักอย่างตัดไปที่กลุ่มไวรุ่นจู่ๆก็มีข้อความจากไม้เนี่ยส่งมาบอกว่าสบายดีขอโทษที่ทําให้เป็นห่วงนะเคนด้านเนี่ยเธอก็เลยให้ถามต่อไปว่าเพื่อนของเธอนะ่ะอยู่กับไม้ด้วยไหมสักพักไอไม้เนี่ยมันก็ส่งรูปนิกกี้ที่หลับอยู่มาให้พวกกลุ่มวัยรุ่นเห็นแบบนั้นเนี่ยก็สบายใจว่าเพื่อนของพวกเขาเนี่ยก็ยังอยู่ดีแต่จริงๆแล้วพวกกลุ่มัยรุ่นไม่รู้เลยว่า เพื่อนๆของพวกเขานั้นได้ตายไปหมดแล้วและในข้อความก็ยังให้ที่อยู่มาด้วยพวกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยก็เลยรีบมุ่งหน้าไปตามที่อยู่ที่ให้มาพอไปถึงจัสตินเนี่ยก็ขอรออยู่ในรถเพราะว่าเขาเนี่ยปวดขามากเขาเดินมาทั้งวันแล้วส่วนคนอื่นๆก็เข้าไปตามหาเพื่อนๆพอไปถึงห้องก็ไม่เจอใครเลยเจอแต่จดหมายที่เขียนไว้ว่าขอไปจิบเบียร์แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกลับเข้ามาแต่ไม่นานก็มีพวกชายชุดดำเนี่ยเข้ามาพ่นยาสลบใส่พวกเขาส่วนจัสตินที่รอเพื่อนอยู่รถนั้น ก็โดนไอ้ทาวิธเนี่ยมันมาชวนคุยไอ้ทาวิธมันก็หลอกจัสตินว่าไอ้ไม้เพื่อนของนายอะ่ะมันมองอยู่ในบาร์มันให้ฉันมาตามนายไปช่วยมันแต่จัสตินเนี่ยก็ไม่เชื่อทาวิธมันก็เลยพ่นสเปรย์ใส่ไปที่ใบหน้าของจัสตินจัสตินก็เลยสวนกลับโดยการเอาเหล็กเนี่ยฟาดไปที่ใบหน้าของทาวิธเต็มเต็มแต่สุดท้ายแล้วจัสตินเนี่ยก็สู้ทาวิธไม่ได้อยู่ดีโดยมันอัดจนสลบเลยทุกคนมาได้สติอีกครั้งก็อยู่ในห้องขังของบริษัทแล้วสกอตก็ตะโกนถามพี่โลนว่าที่นี่ที่ไหน ใครเป็นคนทำเรื่องแบบนี้พี่โลนก็ตอบไปว่าไม่นานพวกแกก็จะเจอมันพอถึงคิวของพวกแกพวกแกก็จะตายและคนต่อไปที่พวกมันเข้ามาเอาตัวก็คือจัสตินพี่โลน,นก็บอกว่าเอาละบอกลาเพื่อนของแกได้เลยถึงคิวตายของมันแล้วสักพักคาร์เตอร์เนี่ยก็ตะโกนเรียกให้กาดมาหาและคาร์เตอร์ก็เปิดรอยสักให้ดูและหนังก็เฉลยว่าคาร์เตอร์นี่แหละเป็นพวกเดียวกันกับพวกมันคาร์เตอร์เนี่ยหลอกเพื่อนๆของตัวเองเนี่ยมาฆ่า จากนั้นคาร์เตอร์เนี่ยก็เข้าไปคุยกับหัวหน้าใหญ่ของสาขานี้นั่นก็คือไอ้เฟมิงคาร์เตอร์เนี่ยมันขอค่าแค่สกอตคนเดียวได้ไหมเพื่อนเพื่อน,อนคนอื่นเนี่ยปล่อยไปได้หรือเปล่าแต่ไอ้เฟมิงเนี่ยมันก็ไม่สนใจเพราะว่าใครที่เข้ามาที่นี่เนี่ยต้องตายหมดคาร์เตอร์มันก็เลยต้องยอมนะครับให้ทุกคนตายเพราะว่ามันทําอะไรไม่ได้คาร์เตอร์เนี่ยก็ได้แต่นั่งมองจัสตินเพื่อนของเขาที่กําลังจะโดนฆ่าส่วนจัสตินนั้นก็โดนพวกมันเนี่ยจับล็อกไว้ที่เก้าอี้ และคนที่จะมาฆ่าเขานั้นก็เป็นผู้หญิงซะด้วยอาวุธของเธอนั้นก็คือหน้าไม้เธอยิงใส่ตัวของจัสตินไม่ยั้งไป8ดดอกและก็จบดอกที่9้าด้วยการเอาเสียบที่คางทะลุสมองตายตัดมาที่สกอตเขาก็กําลังระบายกับพี่โลนสกอตก็บอกพี่โลนว่าฉันกําลังจะแต่งงานสัปดาห์หน้านี้นี่ฉันต้องมาตายอย่างนั้นเหรอพี่โลนก็ตอบไปว่าดีแล้วที่แกน่ะยังไม่ได้แต่งฉันเนี่ยเพิ่งแต่งงานไปสัปดาห์ก่อนเองและคิวต่อไปก็คือสกอต พวกมันเนี่ยเอาสกอตไปแต่งตัวใหม่และก็จับล็อกไว้ที่เก้าอี้และคนที่จะมาฆ่าสกอตก็คือเพื่อนของเขาไอ้คาร์เตอร์นั่นเองคาร์เตอร์เนี่ยให้เหตุผลว่าที่ฉันจะฆ่านายเพราะว่านายอ่ะมีสิ่งที่ฉันต้องการสรุปแล้วไอ้คาร์เตอร์เนี่ยมันจะฆ่าสกอตเพราะว่ามันชอบเอมี่เมียของสกอตนะครับสกอตได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ถึงกับเสียใจเลยนะที่เพื่อนของเขาเนี่ยจะฆ่าเขาเพราะเพียงแค่เรื่องผู้หญิงเท่านั้นคาร์เตอร์นเนี่ยก็ไปกระซิบข้างหูสกอตเบ,บ,บาๆว่าหลังจากที่ฉันฆ่านายแล้ว ฉันจะไปอืบเมียนาอยู่บนเตียงของนายด้วยสกอตได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็โมโหจัดเลยแต่ก็ทําอะไรไม่ได้แต่ดูเหมือนบริษัทเนี่ยมันจะเล่นตุกติกกับคาร์เตอร์นนะเพราะว่ามันสั่งให้ปลดล็อกเก้าอี้ของสกอตออกพอสกอตหลุดออกมาได้ทั้งสองเนี่ยก็เข้าปะทะกันพวกคนรวยที่มานั่งดูอยู่เนี่ยมันก็ชอบใจกันใหญ่เลยเพราะว่าไม่เคยดูโชว์แบบนี้มาก่อนแต่สุดท้ายแล้วคาร์เตอร์นเนี่ยก็สู้สกอตไม่ไหวโดนมีดแทงจนล้มลงไปจากนั้นสกอตเนี่ยก็ขีดเอาหนังของคาร์เตอร์ที่มีรอยสักเอาไปเปิดประตู สกอตได้โอกาสรีบหนีออกไปจากนรกนี่ทันทีตัดมาที่พี่โลนพี่แกเนี่ยก็ใช้ทีเผอยังที่ช็อตไฟฟ้าของกาดและก็หนีออกมาจากห้องขังได้จากนั้นพี่แกก็ใช้ที่ช็อตไฟฟ้าเนี่ยไปช็อตปากของกาดจนตายคาที่ส่วนสกอตนั้นก็หนีไปเรื่อยๆจนไปเจอกับห้องห้องหนึ่งที่มีโทรศัพท์ของเหยื่อที่พวกมันจับมาเก็บรวมๆมาไว้สกอตเนี่ยก็เลยรีบเข้าไปหาโทรศัพท์ของตัวเองพี่โลนพอหนีออกไปได้ก็ไปหยิบเอาขวานไปพังแหล่งพลังงานของบริษัท จนตอนนี้เนี่ยบริษัทไฟดับไปหมดเลยแถมพี่แกเนี่ยก็ยังฆ่ากาดได้อีกคนนึงแต่ทว่าไอกาดคนนี้เนี่ยมันมีปืนมันก็เลยยิงสวนพี่โ้นไปตายคาที่ตัดมาที่สกอตตอนนี้เนี่ยเขาก็เจอโทรศัพท์ของเขาแล้วและกำลังจะโทรไปแจ้งตำรวจส่วนไอทาวิทมันก็กำลังออกตามหายเหยื่อที่หนีออกมาแต่ก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าสกอตเนี่ยโทรไปแจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้วและตำรวจเนี่ยกำลังจะมาที่นี่ ไอ้เฟมิงเนี่ยหัวหน้าใหญ่มันก็เลยสั่งให้ฆ่าทุกคนที่นี่ทิ้งซะจะได้ไม่มีพยานแต่สกอตต์นั้นเขาก็ยังไม่หนีออกไปไหนสกอตต์กลับมาที่ห้องขังอีกครั้งเพื่อกลับไปช่วยเคนด้าออกไปด้วยส่วนพวกคนรวยนั้นมันก็พายกันหนีออกไปตั้งแต่ไฟดับแล้วสกอตต์เนี่ยก็รีบพาเคนด้าหนีออกไปแต่ก็โดนไอ้ทาวิทเนี่ยมันดักยิกตายซะก่อนแถมตอนนี้เนี่ยไอ้เฟมิงมันก็กําลังสั่งระเบิดให้ระเบิดบริษัททิ้งพอมันสั่งระเบิดเสร็จมันก็กาลังจะขึ้นนนนนรรรถีแตต่่กกโดดไออ้คา์์เยมััูใ สรุปแล้วไอ้คาร์เตอร์เนี่ยมันยังไม่ตายคาร์เตอร์ก็เลยแทงไอ้เฟมิงเนี่ยตายคารถเลยตัดมาที่สกอตกับทาวิธทั้งสองเนี่ยกำลังเข้าปะทะกันแต่ทาวิธเนี่ยก็สู้สกอตไม่ไหวดนวงสกอตเนี่ยสับแขนขาดเลยตัดมาที่คาร์เตอร์ตอนนี้เนี่ยมันกำลังขับรถหนีออกจากที่นี่เพราะมันรู้ว่าที่นี่เนี่ยกำลังจะระเบิดและสกอตก,ก็เช่นกันเขาก็รีบวิ่งหนีออกจากนารกนี่สุดชีวิตคาร์เตอร์พอมันเห็นว่าสกอตกํกำลังวิ่งออกมามันก็เลยรีบวิ่งเป็นล็อกประตูไว้ไม่ให้สกออตนนีี่ยมาไ จากนั้นไม่นานโรงงาน,นก็ระเบิดสกอตออกมาไม่ได้ก็เลยโดนแรงระเบิดนไปเต็มๆหลายวันผ่านไปคาร์เตอร์ก็ไปที่บ้านของสกอตทําทีว่าตัวเองเ,เสียใจที่สกอตต้องตายแถมยังมีหน้าไปกอดเนียเพื่อนปลอบใจอีกเอมี่เ,เธอก็บอกว่าฉันไม่อยากอยู่คนเดียวคุณอยู่เป็นเพื่อนฉันได้ไหมคาร์เตอร์นยมันก็ตอบตกลงเลยนะเพราะว่าเข้าแผนการของมันเอมี่เธอก็บอกว่างั้นรอฉันก่อนนะฉันจะไปลอาเครื่องดื่มมาให้ พอเอมี่เอาเครื่องดื่มมาเนี่ยเธอก็ใช้ที่เปิดขวดแทงไปที่มือของคาร์เตอร์และเธอก็บอกกับคาร์เตอร์ว่าพวกของฉันน่ะย,ยังไม่ตายและสกอตเนี่ยก็โผล่มาจากด้านหลังและก็บอกคาร์เตอร์ว่าเรามาปาร์ตี้สลาโสดต่อกันดีกว่านะสรุปแล้วสกอตเนี่ย,ยังไม่ตายนะครับแต่ว่ามีแผลจากไฟไหม้นิดหน่อยจากนั้นสกอตเนี่ยก็ลากคาร์เตอร์ไปที่ชั้นใต้ดินและก็จบชีวิตของคาร์เตอร์ลงด้วยการใช้เครื่องตัดหญ้าเนี่ยกดลงไปที่ใบหน้าจังๆเสียงนอกบ้านนั้นดังไปด้วยเสียงโอดครวญของคาเตอร์ เพราะความเจ็บปวดและหนังก็จบลงเพียงเท่านี้โอเคครับบริษัทในภาคนี้เนี่ยไม่ใช่บริษัทที่เดียวกันกับในภาค1กับภาค2นะเพราะฉะนั้นแล้วถึงบริษัทในภาคนี้เนี่ยของพวกมันจะระเบิดไปบริษัทของพวกมันเนี่ยก็ยังจะคงมีอยู่นะครับอาจจะมีอยู่แทบทุกประเทศเลยก็ได้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบนะครับขอบคุณมากๆครับ